อ๋อคุณอาราเกียร์เริ่มนะครับ ป๋าหมีเนี่ยอยู่ในเสื้อสีเขียวเจอด้านหวานเย็นน้ำมันเอาแล้วจ่ายทะลุไปเรียบร้อยแล้วโอ้โห มาเนี่ยยังไม่ถึง1 นาทีดีเลยครับ โอ้โห เป็นทางด้านป๋าหมีเนี่ยได้ประตูขึ้นนำมา1-0ครับ โอ้โหบาสนี่ยกมือบอกขอโทษเพื่อนเลยครับโอ้ยังไม่ตื่นนะลูกนี้ เอานำเร็วจริงครับทางด้านป๋าหมีครับ
ลูกนี้เร็วกว่านาบาสอีกนะ
โอ้โหเร็วจริงๆครับ โอ้ไม่ครับจริงๆมันมีประตูที่เร็วกว่านี้ครับ เราออก ใช่แล้วมันก็กลับมาที่เดิม เอาข้ามมาทางด้านซ้ายครับ เลยมาไอ้ซิง โอ้โหวันนี้โตเล่นนี่ขาดหายไปพอสมควรนะทางด้าน ข้างนี้
แต่แนะนำมาใส่เสื้อมันสีรองสีเหลืองเออ
เท้าหล่อนะนั่นบอย กลับมาที่เจ๊หมวยเทียบ โจ๊กเกอร์โอ้โหเปิดลูกนี้ไม่แม่นเท่าไหร่ครับ
เบียร์พี่เบียร์
มีผู้เล่นเนี่ยเข้ามาใหม่ด้วยทางด้าน ป๋าหมีทางด้านเบียร์เบนแต่ออกขวาแล้วยิงบาสก็ยังเซฟได้นะลูกนี้ เอาวันนี้ไม่มีทางด้านง้วนอยู่ด้วยครับ โมนให้สิงโอ้โห จังหวะให้เนี่ย ห่างตัวเยอะครับ ได้ครั้งครับ ไปตั้งที่ผู้รักษาประตูแล้วเปิดยาวขึ้นมาข้างหน้าเบน โอ้โหแล้ว ยังตามไปเก็บบอลได้โอ้โหลูกนี้เก็บบอลได้แล้วดีดให้เพื่อนลูกนี้ก็ ไม่ตรงตัวครับ เบนควบไปครับ เห็นหมวยให้มาตรงกลางครับเอาสวยครับบอยนี่สลับไปอยู่ด้านขวาแล้วเปิดไปตรงกลางเบนซ์อีกแล้วโอ้โหเปิดจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย ตะกี้เนี่ยได้ประตูขึ้นนำมาจากแบบนี้ครับ ทะลุขึ้นไปแล้วแปเป็นนิ่มๆครับ อ๋อมีรอยรั่วให้เห็นเลยครับทางด้านหวานเย็นนะครับตอนนี้ เปิดมาด้านขวาบุญ ขยับมาให้โม่กลาง โม่เนี่ยจะเป็นตัวทำเกมครับด้านหน้าตอนนี้ทิ้งด้านบอยซิงยิงไกลลูกนี้ก็ห่างอีกครับ อ๋อเนี่ยผู้ตัดสินต้องเป่าเรียกให้เปิดแล้วครับเปิดขึ้นมากิมนี่บังไว้ครับสวยครับ ได้ประตูขึ้นนำเร็วจริงครับ เนี่ยทำให้งานมันง่ายขึ้นหน่อยนะปาหมีครับ แมตช์ที่แล้วเนี่ยพลาดพ่ายมาทางด้านหวานเย็นมาครับ โอ้โหทำชิ่งสวยครับโม ให้มา เขี่ยไปทางด้านขวาครับ มีน้ำ
มี
1,200 1,200อ้วน ขยับขึ้นมามีจังหวะได้จบบ้างนะครับตอนนี้ ถึงแม้มันยังไม่ตรงกรอบเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ บอย โอ้โหเนี่ยรูปร่างใหญ่ไม่ได้ใหญ่ธรรมดาแล้วเจาะมาตรงกลางเบนซ์อีกแล้วยิงโอ้ติดโอ้โหสาวตูครับ โอ้สายตาการจ่ายบอลนี่เฉียบขาดจริงครับจ่ายบอลแบบนี้ต้องบอกว่า โอ้โหฉีกกองหลังเป็น ว่าเล่นเลยครับ ได้ลูกเตะมุมครับบอยบอกเพื่อนขยับเข้าไปข้างในครับมีเจหมวยอยู่รับกระโดดขึ้นไปปั่นลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มแทนนะ ผมสั้นๆนะหวานเย็น เต็ง ไอ้นันโม บอย อีกทีโอ้โหยังเอาตัวรอดมาได้ครับโมตรงกลางปิดไปด้านซ้ายจริงติดผู้รักษาประตูครับลูกนี้ อ๋อมีโอกาสได้ยิงแบบนี้ได้ส่องแบบนี้เนี่ยครับผู้รักษาประตูมีงานแล้วครับ วุฒเกี่ยวบอลไว้โอ้โห พยายามจะขึงไว้ให้ลำบากลูกนี้อ้าวแล้วเข้าทางโอ้โหเล่นกันเร็วครับ บอลเร็วจริงๆครับ เบนซ์โอ้โหเบนซ์กับกิมนี่อุ่นพอๆกันครับซ้ายพอๆกันด้วยครับ ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจครับมายกไม้ยกมือขอโทษกันไปครับ มองไว้ที่บอลแล้วก็พยายามจะเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่ครับ เปิดทาลุไม่ผ่านนะลูกนี้โดนสกัดก่อนได้ครับ โม่ดูว่าจะเอาตัวรอดไงโดนตามกดดันนะเจ๊หมวยแล้วนั่น เจ๊หมวยครับเบนนี่กดดันขึ้นไปเลยครับโจ๊กเกอร์ โจ๊ก ล็อกไว้โอ้โหการได้จริงๆนะลูกนี้โอ้โห อ๋อสกอร์มัน 1-0 เท่านั้นนะหวานเย็นนี่ต้องเร่งใส่ขึ้นไปเหมือนกันนะกดดันสูงเลยครับแบบนี้ครับ ทุ่มกลับมาเกม คือไปตั้งที่สิ่งนั้นเนี่ยสลับกันครับตำแหน่งแบบนี้ครับเซนเตอร์กับแบ็กส่วนใหญ่นะครับคอยสลับกันช่วยเหลือกันนะครับทางด้านขวาเป็นวูด ดีสั้นๆให้บอยครับบอยดู สไตล์ส่วนใหญ่เนี่ยจะ ของด้านหวานเย็นเนี่ยจะเป็นพวกฟุตซอลเป็นหลักอยู่แล้วครับ โอ้โหแล้วบอยดูว่าตัวใหญ่นี่ไม่ธรรมดาใหญ่แต่ จ่ายบอลดีด้วยครับ มาไปหน้าประตูเข้าไม่ถึงนะด้านเบนซ์นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเพื่อนให้บอลเนี่ยเพื่อนจะให้กันแบบนี้ทางด้านทีมสองทางด้านป๋าหมีครับ ให้บอลแบบนี้นี่อันตรายจริงๆครับแล้วก็ ดูหวานเย็นนี่จะมีช่องค่อนข้างเยอะครับ เกม เปิดทะลุขึ้นมาสวยแล้วโอ้โหสมาธิลูกนี้ พยายามคิดแล้วจะเล่นเร็วด้วยครับ มาแล้วจังหวะแรกเลยจับบอลไม่ดีครับ เปิดโด่งขึ้นมาโอ้เซ็งที่บางไว้เรียบร้อยครับขยับเอาซิงไปยืนทางด้านเซนเตอร์แทนครับกิมเนี่ยมายืนด้านซ้ายครับ ก็พยายามสลับตำแหน่งเอาแล้วจ่ายลูกแบบนี้พลาดบอยดีดมาตรงกลางเบนซ์ไม่ทันครับโอ้โหเป็นทางด้านวุฒินี่ ทำเสียเองแล้วก็มาจิ้มทิ้งเองครับลูกแบบนี้ แล้วเล่นเร็วขึ้นมานะครับเกม โอ้ดันลงไปรับหมดแล้วทางด้านป๋าหมีครับขึ้นช้าแบบนี้ก็โอกาส จ่อนี่ค่อนข้างน้อยผมแล้วบอลแบบนี้มันเข้าทางทางด้านทีมป๋าหมีอยู่แล้วครับ ตามไปเนี่ย pressure กันเร็วครับกดดันแล้วก็ได้บอลมาครับโม่ เจาะไปตรงกลางดื้อๆอย่างเงี้ยครับไม่ผ่านครับ เปิดทิ้งขึ้นมาเอาครับแม่นด้วยครับเบนซ์ออกไปทางด้านซ้ายบอยจับด้วยขวาหนึ่งที่สับซ้ายดูครับจะยิงยังไงล็อกอีกทีนึงครับ ยิงก็ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหนี่ครับเพื่อนจากข้างหลังบอกมายิงสิครับยิงกันเข้าไปเรื่อยๆไม่ยอมยิงกันสักทีครับทางนั้นกองหน้าครับ โอ้พยายามจะทำเกมลุกขึ้นมากลายเป็นโดนโต้กลับมาจะเสียประตูเพิ่มด้วยครับหวานเย็นต้องระวังครับ เกมลุกถ้าไม่เฉียบขาดเนี่ยบุกเพลินๆแบบนี้เนี่ยโดนสวนตุ้มเดียวนี่หงายท้องได้ครับเอาแล้วสวยแล้วพลิกมายิง ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหดู อ๋อต้องบอกว่าเนี่ยโดนบล็อกไว้ด้วยครับ โอ้โหเมื่อกี้กลางประตูเนี่ยเหน่งๆเลยครับใช่แล้วถ้าไม่บล็อกน่าจะโดนครับ บอย เขี่ย แล้วแม่ มันง่ายเกินไปครับลูกแบบนี้ครับ ออกมาตั้งเลยครับจริง ได้ครับบอย ล็อกไปดูจะไปยังไงล็อกไว้อีกหนึ่งทีครับโอ้โห แล้วดูครับเนี่ย ดูยังขึงบอลไว้อยู่ครับตรงนี้ ให้มาจริง ดี เอาโอ้โหแล้วบอย วันนี้เด่นจริงๆครับ ทำเกมรู้แบบนี้นี่ เอาดูจังหวะแล้วสวนกลับแล้วโอ้โหแล้วคล่องแคล่วทีเดียวครับ มาซิง มาให้นัดกิมครับ ต่อมาตรงกลางเนี่ยโม่ไม่ผ่านครับโอ้โหเจ๊หมวยนี่ดันประกบติดตัวเลยครับ แผนนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะป๋าหมีตรงกลางเนี่ยแน่นด้วย ตัวก็เล่นครับจะต่อไปตรงกลางดื้อๆอย่างเงี้ยยากจริงนะทางด้านหวานเย็นครับ มองจากตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกแรกที่ผิดพลาด เผลอไปนิดนึงเนี่ยแหม สกอร์ 1-0 เนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะทางด้านป๋าหมีครับ ฟุตบอล7คนเนี่ยประตู2ประตูภายใน1นาทีเนี่ยเกิดกันเร็วมากครับเพราะฉะนั้น 1-0 เนี่ย ยังต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าชัวร์ครับ มาครับบอยเขี่ยบอลไปอีกทีนึงครับแล้วให้ตรงกลางจะให้เบนซ์ไม่ผ่านนะพุทธนี่รอดักแล้วขยับหนีไปเองครับเปิดทะลุมาสวยครับซ้ายจับไม่ผ่านโจ๊กเกอร์ครับลูกแบบนี้โอ้โห ได้แค่ลูกเตะมุมครับ เตะมุมแล้วจะทะลุไปเองไม่ผ่านครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับอ๋อมีโอกาสบ่อยๆเหมือนกันนะ พยายามสร้างสรรค์และหาโอกาสให้ตัวเองนะทางด้านหวานเย็นครับแล้วเปิดขึ้นมาเบนซ์ลูกนี้ควบไปเอ้าเราได้ด้วยครับโอ้โหลูกนี้ โอ้ต้องชมครับได้มาจากความขยันของเจ้าตัวเนี่ยแหละครับ ไม่ท้อจริงๆครับมันเปิดขึ้นมามันเหมือนจะไม่มีอะไรครับ ได้ประตูที่2เฉยเลยครับ โอ้โหบอลจะทำแล้วทำไม่ได้เนี่ยครับทางด้านหวานเย็นโดนลงโทษเลยครับ บอลที่มันขยับออกไปแล้วเดี๋ยวเราให้ต้องให้ตรงจุดอีกทีครับ
แสดงน้ำ2แพ็คใช่ป่ะโอแบ็คไลออนอ่ะ
อะไรนะพี่ ที่เหรอไม่รู้
ใช่ป่ะก็เป็น 1-3ดิ บอกเขาลงไปบอกเขาอีกทีว่าเขาให้มา1,000บอกน้ำ2แพ็คป่ะถ้าน้ำ2แพ็คบอกขาย100นะ
ไม่พูดว่าทำเพลงครับตอนนี้ตามหลังอยู่ 2-0 ครับต้องไล่โอ้โหแล้วเจ๊หมวยนี่แม่นครับบอย แม่โม่นี่เสียแล้วตามไปเอาคืนได้ครับ ดูว่าจะไปยังไงครับโม่ เราพลิกสวยแล้วลูกนี้จะไปโอ้โหโดนเกี่ยวจากด้านหลังครับ แล้ว นี่ผู้ตัดสินทั้งสองท่านเห็นอยู่แล้วครับแล้วแจกเป็นใบเหลืองครับต้องบอกว่าใบเหลืองนี่เป็นใบเหลืองแรกของวันนี้เลยฮะทางด้านเจหมวยโดนครับ ต้องสะกิดไว้ไม่สะกิดไว้แล้วโหหลุดไปเมื่อกี้ที่มีโอกาสส่องนะหายแน่นอนครับ ระยะฟรีคิกกลางประตูครับขยับเข้าไปแล้วยิงลูกนี้ติดกำแพงครับอ้าวแล้วบอลเต้ากำนี่กระเด้งโดนผู้ตัดสินด้วยครับต้องบอกว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสนามครับ เพราะฉะนั้นก็ ผลประโยชน์ก็ไปตกอยู่ทางด้าน ทีมป่าหมีแทนนะแล้วโหทีมลูกนี้ยังสกัดได้นะ ไม่ทันเลย เอาก่อนครับแหมด้านเบนซ์ โม ขยับ ขึ้นมา ตัวจะให้ทางด้านขวาได้ลูกเตะมุมแทนนะทางด้านทีมหวานเย็นครับ เตะมุมเนี่ยน้ำค้างไม่ทั่วแล้ว กระโดดขึ้นมาเบน วิ่งออกไปทางด้านซ้ายสวยครับแบบนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยแม่เกี่ยวแล้วแรงเองครับ มาตรงกลางก็ไม่ผ่านแล้วสกัดทิ้งตูมเดียวโอ้โห แล้วเล่นเลยครับทางด้านโม่ เจาะสวยฮะลูกนี้บอย ดูว่าจะไปยังไงโหตามติดเลยครับ เอาครับแล้วสกัดลูกนี้ด้านหลังครับกลายเป็นลูกฟาวล์ครับ ฟรีคิก ขยับเข้าไปครับโม่แปะลูกนี้โอ้โห สิงห์เนี่ยหน้าปากประตูโมงลูกนี้ โอ้ อังเตะแล้วเล่นเร็วมาเลยครับ จับบอลลงสวยลูกนี้แล้วจะกระโดดไม่ผ่านทางด้านพุทธครับ ทำชิ่งกันครับมาโจ๊กเกอร์ดันขึ้นมาแล้วโอ้โห อีกทีครับเนหมวยให้ครับสวยลูกนี้ผ่านมาตรงกลางไม่ผ่านนะโอ้โห เอาบูทควบมาสิง ให้มาเนี่ยบอยขยับขึ้นมาช่วยครับ เกมครับ ดันขึ้นมาเล่นเกมรู้หมดแล้วทางด้านหวานเย็นครับ ช่วงท้ายแล้ว นาทีสุดท้ายแล้วดูโอ้โหคล้องบอลที่ตัวเองนะแล้วโดนฉกเลยครับเบน เข้ามือบาสโอ้โห แหมเล่นเร็วจริงครับลูกนี้จับแล้วก็ปล่อยบอลเลยครับทำชิ่ง 1-2 ไม่ผ่านนะลูกนี้ 1-2 เนี่ยแรงไปนะนั่นบอยโม่ครับ เวลาบาดเจ็บขึ้นมาแรกเนี่ย1 นาทีครับ เป็นทางด้านป๋าหมีเนี่ยตอนนี้นำอยู่ด้วยครับ2-0ครับเอาครับบูทควบขึ้นมากลางสวยครับล็อกหนีหนึ่งโอ้โหไปไม่ได้อีกครับ บอย ฝืนได้ครับลูกนี้3-3มาดูจะทำยังไงบอยเกี่ยวเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ต้องเซฟครับโอ้โห โอ้รูปร่างใหญ่ๆแบบนี้นะแต่ครองบอลนี่เหนียวแน่นจริงๆนะทางด้านบอยครับแล้วจบสกอร์เนี่ยทำได้ดีด้วยครับ มาถึงตรงนี้นี่แม่คนเดียวเนี่ยต้องบอกผลงานค่อนข้างโดดเด่นเลยครับทางด้านป๋าหมีครับด้วยสกอร์ที่นำอยู่ 2-0 เนี่ย เอาครับควบแล้วครับแบบนี้ครับ2 ลูกเอามาสักลูกหนึ่งก่อนแล้วเจาะไม่ผ่านอีกครับโอ้โหทำทุกอย่างนะครับ พยายามจะเร่งเกมขึ้นมาแล้วก็เจาะเนี่ย แล้วเป็นลูกฟาวครับลูกนี้ ย้ำอีกครั้งครับอยู่ในช่วงโทษบาดเจ็บครับ1 นาทีครับอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วด้วยครับ เกม เอาครับแล้วดูครับ จะได้โต้ด้วยครับโอ้โหแล้ว มากัน3 คนจริงลูกนี้ก็ออกหลังนะครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นทางด้าน